สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล วันนี้ก็เอามาปลูกมันนะคะ เอฟ ซี นี่ โอ้ส่วนพ่อน้องก้อยก็ ทำอะไร
สวัสดีครับ เอฟ ซี
โอ้พ่อทำอะไรตัดลำมัน
ตัดลำมัน
อากาศร้อนเนาะวันนี้
โอ้ดีแล้วครับ เอฟ ซี มันร้อนเนาะ
ดียังไงปลูกมันหน้าร้อน โอ้
ตัดลำมันให้ แม่น้องก้อยปลูกเนาะผมเป็นคนตัดให้แม่น้องก้อยเป็นคนปลูก
โอ้
ปลูกกับแม่ยายสองคน
ส่วนนู่นแม่ยายก็
นู่นแม่ยาย ลุงแก่
ปลูกมันอยู่คนละฝั่ง อยู่ไกลเนาะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นู่นส่วนแม่ยายก็ แก่ใส่กระสอบเนาะลาก <laughs> ลากใส่กระสอบเสียบเสียบเสียบไข่เสียบมันนะคะ เอฟ ซี นี่ โอ้ส่วนแม่ยายก็เก่งมาก สู้แดดเนาะ ดูนู่นเห็นไหมคะ เอฟ ซี มาดูพ่อน้องก้อยตัดน้ำมัน
นั่งตัดลำมัน
โอ้ เจ้าคือนั่งตากตากแดดแท้
มันไม่มีร่ม
อ้าวก็ไปตัดห่มมาเจ้าก็ สักไว้แล้วก็มันก็ห่มดีกว่าอยู่แดด
อ่ะ นั่งฟิงแดดนะครับไอซี นั่งตากแดดมันหนาวสองสามวันแล้วเนาะ เอาแดดแทนวันนี้
โอ้
มาครับพี่ซีมา วันนี้ปลูกมัน โอ้ปลูกได้เยอะแล้วล่ะครับพี่ซี ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
โอ้เจ้าคือไวแท้ บ่ได้ปลูกนำว่าก็จะ
ผมไม่ได้ปลูกด้วย
โอ้พ่อน้องก้อยไม่ได้ปลูกนะ
ว่าจะให้แม่ยายตัดละมันแม่ยายไม่ตัดนะครับ ผมเลยตัดแทน
แม่ยายบอกว่าไงนะเมื่อเช้าเนี่ย
แม่ยายตัดละมันไม่เป็น
โอ้
มันเลยเลือกเนาะ เดี๋ยวนี้ทิ้งไปเลยนะครับซี
เคยแต่ปลูกเนาะ นู่นส่วนแม่ยายก็ เสียบมันลากกระสอบเนาะ วันนี้ มองไปทางไหนก็ มีแต่แสงแดด เนาะ ไม่รู้จะไปพักเหนื่อยที่ไหนเนาะไม่มีร่ม ส่วนแม่ยายก็ ทนมาก
เมื่อเช้านี้ขึ้นมาก็เห็นแม่ยายเลยเนาะ
แม่ยายเดินขึ้นมา
แม่ยายมาก่อน
เดินขึ้นมาตั้งแต่เช้าเนาะ ย่าง ลัดขึ้นมานี่ไง ไม่ไกลเท่าไหร่ ตอนเย็นก็เดินลัดลงไปนี่ไง ไปไหมเดินลัดลงไป ไม่เกินสิบห้านาทีถึงบ้าน นี่ ช่วงเที่ยงบ่ายๆนี่อากาศร้อนนะคะ เอฟ ซี ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะวันนี้เสียบมันอย่างเดียว ส่วนพ่อน้องก้อยก็ตัดลำมัน ไม่มีเวลาถ่ายคลิป น่าจะมาปลูกอีกประมาณสองวัน ว่าไหมพ่อ อีกประมาณสองวันเนาะ
มันคงไม่มาด้วยนะ
เจ้าจะไปไหน
ขึ้นเขาหาอยู่หากิน
ไม่ต้องไป เสียบมันซะก่อน มีเวลาอีกเยอะ
โอ้ใกล้จะกินได้ ปีใหม่แล้วเนาะ
เอ้า ปีใหม่เขาพักเราก็ทำงาน จะหยุดทำไม
หยุด
ไม่ใช่ทำงานโรงงานเนาะ ถึงจะหยุดปีใหม่
หยุด
อืม ถึงแม่ยายก็ลากใส่กระสอบมาถึงนี่แล้ว มองไปทางไหนก็เห็นแต่ ภูเขาเนาะ นี่ฝั่งทางนี้เสียบเสร็จแล้วเนาะ เสียบได้ประมาณกี่ไร่แล้วเนี่ย สามสี่ไร่
สองไร่
ฮะ
สองไร่
ใช่เหรอ สองไร่ เจ้าคือให้น้อยแท้ สองไร่ อันนี้สองไร่ บ่เชื่อ สองไร่ ตัวตาเห็นนะพ่อน้องก้อยเนี่ย เนี่ย ฝั่งตรงนี้ก็มีแต่มันสำปะหลังเนาะ ที่ยังไม่ได้ถอนยัง
มันมีย้อนเสียงก็โหบอก
ย้อนสิ มันก็ย้อนไปหมดนั่นแหละ นี่ มันนี่ก็ย้อน มาทางเจ้าหึงย้อนนี่
มันเลยหยิบเด้อ
เห็นนี่ เห็นเจ้าอยู่
เป็นงูนะ
อืม เห็นเจ้าตัดน้ำมันนี่
อ่าครับก็ เอฟ ซี วันนี้ตัดลำมัน ตัดลำมันทั้งวันนะครับ เอฟ ซี โอ้บ่ายสามก็กลับเนาะ บ่ายสามกว่าๆนะครับ เอฟ ซี
รีบกลับทำไม ยังไม่ค่ำ
อาบน้ำ กลับไปอาบน้ำมันหนาว
หนาวก็ช่างมันต้มอาบอย่างเดียว
ผมอาบไม่ไหว นอนเมื่อคืนนี้ครับ เอ ซี ช่วงหัวค่ำเนาะ ร้อน โห นึกว่าผมไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่า
มันร้อนแค่วันนี้กับเมื่อวานนี่แหละมันร้อนน่ะ หน้าหนาวทำไมถึงมีแต่แสงแดดเนาะ ร้อนตอนเช้าหนาว กลางวันร้อน ไม่พอดี
แดดก็แดด ถ้าถึงแดดก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับซี ร้อนลุ้นรุ่น ใส่รองเท้า เดิน ก็ร้อน ต้องไล่นี่ยิ่งหนักนะครับไอซี
ส่วนแม่ยายก็เจ้า เสียบมัน วันนี้มาสามคนสามแม่ลูกเนาะพ่อน้องก้อยก็เจ้าตัดลำมัน
กลัวไม่ทันเนาะ
เจ้ากลัวบ่ทันบ่ไปเสียบคอยละตัด ทันแน่นอน เดี๋ยวคอยจะทำแบบ จะดวดไปเลย
เอฟ ซี ว่ามันเกิดมันสำปะหลังนี่มันจะเกิดไหม
อ้าวปลูกแล้วมันก็เกิดสิพ่อ มันสดขนาดนี้ทำไมจะไม่เกิด
เห็นอยู่ที่บ้านเนาะ ของแม่มาต่อยผูกนะครับ เอฟ ซี เรียบร้อยหมดเลย
นั่นมันปลูก เราเสียบลงไปก็คาแต่ตอเฟือง เสียบอันนี้นะ มันสวนเราเสียบไม่มีตอเฟืองนะอ่ะพ่อน้องก้อยจบคลิปให้หน่อย
อ่ะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ